สวัสดีครับร้าน Smile IT Service ครับวันนี้ผมช่างเอ็กซ์นะครับก็มา เปลี่ยนคีย์บอร์ดครับผม MacBook Air เอ หนึ่งสี่หก ครับลูกค้ามาในการคีย์บอร์ด ปุ่ม power ครับกดไม่ได้ครับผม เสียปุ่มเดียวเลยครับอันนี้ก็ เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับใช้งานได้ปกติครับลูกค้าท่านใดมีปัญหาคีย์บอร์ดรวนกดไม่ได้คีย์บอร์ดกดเบิ้ลก็สามารถมาแวะใช้บริการทางร้านได้เลยนะครับ ร้าน Smile IT Service มีทั้งหมด หก สาขานะครับผมมี Terminal Asok ครับ Union Mall ลาดพร้าวเดอะมอลล์บางกะปิเดอะมอลล์บางแค Mega Bangna ครับแล้วก็สำนักงานใหญ่อยู่ประเวศไอฟิลบางนาครับแล้วก็ ลูกค้าท่านใดสะดวกก็สามารถแวะใช้บริการทุกสาขานะครับอันนี้ก็เปลี่ยนเสร็จเรียบร้อยครับผมใช้งานได้ปกติเลยครับ ก็ วันนี้ก็ให้ขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ คีย์บอร์ดกลับมา ผมเสียครับอันนี้
อันนี้จอเดิมเขาใช่ไหมพี่ชัย จอเขาอยู่อยู่นี่